ถ้าพูดถึงผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า SME ต้องได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าไปเปรียบเทียบกันแล้วก็จะพบนะคะว่าสายป่านนั้นไม่ยาว connection เองก็ไม่ได้มากมายอะไร เช่นเดียวกันกับผู้ประกอบการรายใหญ่ๆ นี่เองเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำไมรัฐบาลต้องออกมาตรการมาช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME จากผลการประชุมครม.ที่รายงานกันไปเมื่อสักครู่ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยทีมข่าวเศรษฐกิจของเราก็ได้มีโอกาสนะคะไปพูดคุยแล้วก็เปิดใจผู้ประกอบการ SME หลายรายค่ะ ก็ยอมรับนะคะว่าภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาขณะนี้ส่งผลกระทบในการดำเนินธุรกิจของพวกเขาเป็นอย่างมาก แต่บางรายก็บอกว่ามีความหวังมากพอสมควรนะคะว่าในช่วงปลายปีนั้นกิจการจะกลับมาคึกคักเพราะเป็นช่วงไฮซีซั่นนั่นเอง แต่ว่าความรู้สึกของผู้ประกอบการแต่ละราย และความหวังกับมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจ และมาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME จากรัฐบาลนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานกันค่ะ
ว่าตอนนี้นี่เงียบมาก ก่อนหน้านี้ก็ว่าเงียบไปแล้วณปัจจุบันนี้เงียบ เกือบ20 กว่าปีนี้ไม่เคยเจอ เยอะที่สุดก็ประมาณสัก 4-5 หมื่นได้ คือขายพวกนี้นี่มันไม่แน่ มันไม่แน่ เพราะว่าขาจรถ้าขาประจำเรามาก็เป็นแสน
บุญจิรา จิรวกรนนท์เจ้าของร้านขายเครื่องประดับบริเวณด่านชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเล่าให้ฟังถึงผลกระทบจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจในปีนี้ที่ซบเซามากที่สุดนับตั้งแต่ค้าขายในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา เช่นเดียวกับผู้ค้าสองรายนี้ที่ยอมรับว่าการค้าปีนี้ซบเซาอย่างมากแต่ยังหวังว่าในช่วงเทศกาลปลายปีการค้าจะกลับมาคึกคักอีกครั้ง
ช่วงนี้มัน แย่ไปหน่อย แย่เลย
แล้วปกติถ้าวันหนึ่งที่ขายได้มากๆที่สุดแบบกี่บาทอะคะพี่
ขายได้มากๆก็ประมาณ 3,000 4,000 เดี๋ยวนี้ไม่ถึงนะเดี๋ยวนี้เป็นพันกว่า
ปลายปีอะค่ะ ปลายปีจะมีคนเยอะหน่อยหนึ่ง มันไม่แน่ไม่นอนอ่ะ วันนึงก็บางทีก็7-8 พันบางทีก็หมื่น
นี่เป็นเพียงตัวอย่างของผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME ที่กำลังเผชิญกับปัญหาภาวะเศรษฐกิจขาลง หากมีสายป่านเพียงพอกลุ่มเหล่านี้ยังคงประกอบธุรกิจต่อไปได้ แต่ขณะเดียวกันพบว่ายังมีผู้ประกอบการอีกจำนวนมากกำลังล้มหายตายจากไปจากระบบ เนื่องจากสถาบันทางการเงินชะลอการปล่อยสินเชื่อ SME ปัจจุบันพบว่าภาพรวมสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL กลุ่ม SME ล่าสุดที่มีอยู่เกือบ 3 ล้านรายทั่วประเทศ คิดเป็นมูลค่าหนี้ 158,800 ล้านบาท กลุ่มอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวอย่างหนักอยู่ในขณะนี้นะคะ ซึ่งทางภาครัฐบาลเองก็เร่งผลักดันมาตรการช่วยเหลือ SME ค่ะ ซึ่งขณะนี้ในส่วนของกระทรวงการคลังได้เสนอมาตรการช่วยเหลือไว้หลายมาตรการ โดยมีเป้าหมายให้สามารถประกอบกิจการต่อไปได้ และลดการเร่งตัวของ NPL
เราคิดว่า SME เราเก็บอยู่ได้ประมาณ 30,000 ล้านได้มั้งนะครับ ถ้าเราลดไปสัก 5% เนี่ยก็อาจจะลดไปสักเท่าไหร่ 5,000 ล้าน 5,000 ล้านได้นะ ประมาณ 5,000 ล้านนะครับ ถ้าคิดว่าถ้า SME อยู่ได้ SME อยู่ได้นะครับเศรษฐกิจมันก็ไปได้แล้วครับ ธนาคารสถาบันการเงินอะไรต่างๆมันก็ไม่เป็นหนี้ศูนย์ใช่ไหม
สำหรับมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางการเงิน โดยการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ วงเงิน 100,000 ล้านบาท การตั้งกองทุนขยายทุน การปรับปรุงเงื่อนไขค้ำประกันของบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม และมาตรการลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคล ซึ่งเชื่อว่าจะมีส่วนสำคัญในการผลักดันให้ผู้ประกอบการเดินหน้าต่อไปได้ และขณะเดียวกันยังเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศที่สำคัญอีกด้วยกรกิจอินกองงามถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ TNN24 รายงาน